ความสัมพันธ์ที่มันระยะห่างมันไกลกันขนาดนี้เราจะสามารถ สานสัมพันธ์ต่อยังไงจะสามารถเอาชนะระยะทางได้ยังไง
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนที่เคยฟังมาค่ะมันก็มีทั้งสองแบบแหละบางคนเวลาจะไปอยู่ใกล้ก็ไป แต่ว่าเวลาคนเราจะไกลถ้ารักกันมากพอก็เดินหน้าต่อไหว เพียงแต่แค่ว่าถามว่ามันเป็นโจทย์ยากไหมพี่ว่าโจทย์ยาก แต่นั่นแหละค่ะทางไกลก็เป็นตัววัดใจอย่างหนึ่งว่าเรารักกันมากพอหรือเปล่าและยิ่งวันนี้กับยุคก่อนมันต่างกันในแง่ของอุปกรณ์การสื่อสาร วันนี้คุณจะอยู่กันไกลซีกโลกไหนก็ตามทีคุณกดปุ่มไม่กี่ปุ่มคุณก็เห็นหน้ากัน
อืม
แต่นั่นแหละ ถ้าเกิดคนสองคนไม่อยากคุยกันแล้วอะโทรศัพท์จะเทคโนโลยีขนาดไหนไม่สามารถบังคับให้คนที่ไม่อยากคุยกันมาคุยกันได้ มันอยู่ที่คนสองคน ถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่าเราอยากเดินหน้าต่อเพราะคนนี้เป็นคนที่ใช่จังเลย พี่ว่ามันต้องเป็นทั้งสองฝ่าย สื่อสารกันให้เยอะ และการสื่อสารของเราก็ต้องสื่อสารกันทุกแบบกันทุกแบบหมายถึงว่าเฮ้ยน้อยใจก็ต้องบอกว่าน้อยใจอ่ะก็จะไม่ใช่แบบว่า พูดอย่างหนึ่งแสดงออกอย่างหนึ่งเพราะเราไม่ได้ใกล้มากพอจะเห็นความจริงอ่ะ
ครับ
นะคะหรืออีกอันหนึ่งคือการทำตัวให้น่าเชื่อใจรักทางไกลพี่ว่าอันนี้สำคัญอ่ะ คือพี่ก็ไม่อยากบีบบังคับว่ารักกันต้องไว้ใจกันสิมันไม่ใช่แบบว่าต้อง แต่คุณต้องทำตัวให้น่าเชื่อใจทั้งคู่มากกว่า จนทำให้รู้สึกว่าการมองไม่เห็นเฮ้ยต่อให้ฉันมองไม่เห็นฉันเชื่อใจในตัวเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น พี่ว่ามันก็สามารถที่จะเอาชนะความไกลได้นะ
ค่ะ มันเป็นความรักที่ต้องใช้ความพยายามเนาะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดนะให้มันมีเป้าหมาย ในชีวิตร่วมกันนะถ้าสมมติว่าต่างคนต่างก็คุยคุยกันไป แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรให้มัน ไปไกลกว่านี้ มันก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีเป้าหมายอย่างที่บอกอะว่าโอเคบางคนเขาตั้งเลยเนอะว่าปีนึงเขาจะมาเจอกันครั้งหนึ่งสองครั้ง
เที่ยวยังไง
จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้สึกว่ามันต้องมีเป้าแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือเวลาที่คนเราคุยกันผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ตามอ่ะพี่แอบมีความรู้สึกไม่ค่อยเชื่อนิดหน่อยว่าบางทีมันอาจจะเราอาจจะได้เห็นแค่บางมุมกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเราไม่มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะขณะบางคนเขาบอกว่าเป็นแฟนกันเนาะเป็นแฟนกันมาตั้งนานยังไม่เท่าแต่งงานกันแล้วเลย บางทีแต่งงานกัน7 วันแบบเห็นอะไรกันมากกว่าเป็นแฟนกันมาตั้งหลายปีอะไรเงี้ยมัน
อืม
ในที่สุดแล้วการใกล้ชิดกันมันก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่ งั้นเวลาคุยกันแบบห่างๆไปยาวๆนานๆนั้นบางทีเราก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเรา กำลังอยู่กับความเป็นจริงขนาดไหนมันยากแต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ถ้ารักกันมากพอ
นะคะเชียร์นะเชียร์เชียร์
<laughs>
แต่รักใช่ต้องเชียร์ใช่ค่ะ
จริงก็ต้องคุยกันให้เยอะ คุยกันให้เยอะมัน
แต่รักทางไกลพยายามฝ่ายเดียวไม่ได้จริงๆนะ
ก็เป็นคนหนึ่งฮะซึ่งชีวิตก็มีสีสันนะครับนะฮะคือขึ้นแรงลงแรงน่าจะพูดได้ว่าเป็นหนึ่งคนซึ่งผ่านมรสุมใหญ่ๆในชีวิตมาเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ผ่านมาได้เราอยากบอกอะไรกับตัวเองกับสิ่งที่เราผ่านมา
อยากขอบคุณตัวเองมากกว่าที่ ที่เราไม่ยอมแพ้วันนั้นที่เราเข้มแข็ง ที่เราลุกขึ้นมาเพราะว่า กับคนอื่นผมไม่รู้ว่าถ้าเจอแบบผมอะ เขาจะยังไปต่อหรือว่าจะ พอแค่นี้แต่สำหรับผมอะ ผมคิดว่าตัวเองค่อนข้างที่จะเป็นนักสู้พอสมควร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือชีวิตผมเจออะไรที่มันหนักกว่านี้มาเยอะมากก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากๆที่ยังมีชีวิตมาอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองมากๆที่แบบเข้มแข็งนะครับ